แฟนคลับค่ะถึงกับตกใจนะคะเมื่อคุณเปิ้ลจารุณีเนี่ยเขาออกมาเล่าเรื่องราวสุดเจ็บปวดเพราะว่าถูกคนในครอบครัวเนี่ยทำร้ายต้องพักรักษาตัวเนี่ยเกือบเดือนค่ะนานๆทีนะคะจะเห็นเจ้าของฉายาราชินีนักบู๊ของเมืองไทยอย่างเปิ้ลจารุณีเนี่ยออกมารายการถ่ายรายการสักทีนะคะเรื่องราวนี้ค่ะเขาได้ออกมาเล่าในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะคุณเปิ้ลเองเริ่มต้นเล่าเรื่องราวนะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่รันทดที่สุดแล้วในชีวิตที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนในครอบครัวเขาบอกว่าเนี่ยดูแลมาตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ข้าวเม็ดแรกเธอไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอจะมาถึงจุดที่ถูกทำร้ายร่างกายอย่างสาหัสกระทั่งทำงานไม่ได้มันเป็นคดีอาญาป่วยเนี่ย22 วันจนต้องขอลาละครนะคุณผู้ชมส่งผลการตรวจร่างกายส่งแผลต่างๆให้ดูเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายบนเหมือนช่วงบนลิ้นปี่นะคะบนอกช่วงลิ้นปี่ไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้หรือว่าป้องกันตัวเองได้เลยแรกๆที่โดนเนี่ยก็ยังพอเดินได้นะคะแต่ว่าพอขับรถจากเหมือนต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วเลยต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่กี่วันคุณผู้ชมคะก็ทานอาหารไม่ได้ทานแล้วก็อาเจียนออกมาไปส่องกล้องปุ๊บปรากฏว่ามีแผลในกระเพาะนะคะเลือดมันออกก็เลยมีการทำการรักษาเรื่องราวเนี่ยมันต่อเนื่องมาเป็นปีๆค่ะเธอก็เริ่มอธิบายละเอียดละเอียดขึ้นนะคะจนเล่าต่อไปว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจอกันแบบธรรมดานี่แหละก็มีการตะโกนทักแต่คำที่เขาคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตอบกลับมาเรียกคุณเปิ้ลเนี่ยว่ามันคุณเปิ้ลก็บอกว่าตกใจมากแล้วก็บอกว่าทำไมล่ะมึง ทีนี้เขาก็บอกว่าพูดกับเราอย่าพูดกับเราว่าเอ้ยอย่าไปพูดกับมันเลยทีนี้คุณเปิ้ลเองเขาก็ตอบกลับว่าเอาทำไมล่ะมึงจากนั้นเขาก็บอกว่าไปอยู่ท้ายรถผละจากรถ ออกมาแล้วก็เหมือนพูดบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอทีเดียวฝ่ายนั้นพูดออกมานะคะทีนี้คุณเปิ้ลบอกว่าเธอเองก็ยังติดสายโทรศัพท์อยู่เลยเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะทีนี้เขาก็บอกว่า เธอเนี่ยหาเรื่องเธอไปหาเรื่องเขาแล้วก็ตะโกนด่าเขามากมายด่าฝ่ายตรงข้ามมากมายฝั่งนู้นเนี่ยเขามีพยานเป็นเท็จ10 กว่าคนเลยมันเป็นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเขาบอกว่าคุณเปิ้ลเนี่ยไปหาเรื่องเขาก่อนคุณเปิ้ลบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าคุณเปิ้ลไปทำเขาก่อนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าคุณเปิ้ลเองโทรศัพท์อยู่คุยกับหุ้นส่วนอยู่พอเขาโดนเนี่ยเหมือนคุณเปิ้ลโดนปุ๊บเอามือเนี่ยยันอัตโนมัติเหมือนเป็นสัญชาตญาณนะคะเอามือยันแล้วโทรศัพท์มันก็หล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ถูกตัดสายค่ะพี่เนี่ยมีพยานคนเดียวคนที่คุยโทรศัพท์อยู่ไม่งั้นเนี่ย คุณเปิ้ลเองเนี่ยก็ไม่มีเส้นสายที่ไหนจะไปเจอนะคะเจอพยานเท็จเข้าไปใน11 คนเนี่ยโอ้โหต้องตายแน่ๆเลยเขาบอกว่าเขาผ่านตรงจุดนั้นมาด้วยความที่รู้สึกร้าวรานมาโดยตลอดทั้งนี้ค่ะคุณเปิ้ลเองเนี่ยก็ได้บอกถึงสาเหตุที่ถูกทำร้ายอีกนะคะบอกว่าปมเรื่องเนี่ยมันอาจจะยาวนานมากในจิตใจของเขานะคะเพราะว่าความต่างของอายุที่มันต่างกันรอบหนึ่งก็คือ12 ปี เหมือนว่าเขาเนี่ยก็จะถูกโอบอุ้มดูแลจากคนในครอบครัว คุณเปิ้ลเองก็ทำงานนอกบ้าน ความผูกพันในบ้านเฉพาะวันไหนที่ได้หยุดเท่านั้นก็คือเหมือนผูกพันกันน้อยมากนะคะ มันกลายเป็นว่าเป็นทีมกันข้างหลัง แล้วก็คุณเปิ้ลก็โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวทำงาน คุณเปิ้ลบอกว่าไม่รู้นะว่าเดี๋ยวนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มารู้ที่หลังสรุปได้ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่แบบว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเปิ้ลถูกทำร้าย ก็เคยผลักเขาออกไปได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาเนี่ยดื่มเบียร์ด้วย วันนั้นอาจจะทำร้ายเรานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคนนึงเนี่ยเขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน เลี้ยงดูมาเหมือนกันตั้งแต่ข้าวเม็ดแรกเนี่ย ปัจจุบันคนนี้เนี่ยทำให้คุณเปิ้ลเองไม่กล้าเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าได้ยินจากกล้องวงจรปิดบอกว่าถ้าเขาเนี่ยจะทำเขาไม่ทำเหมือนอย่างเดิมแน่นอน เขาจะเอาให้โดดเดี่ยวกว่านี้อีก แล้วก็จะเอาให้เป็นอัมพาตไปเลยนะคะ นี่คือคนที่คุณเปิ้ลบอกว่าเราเนี่ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ข้าวเม็ดแรกเลยนะ เราไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงเลยค่ะ แต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันได้ผลก็คือเราไม่กล้าเข้าบ้านอีกเลย เราก็ต้องอยู่ให้ได้คนเดียว คุณเปิ้ลจารุณีเองเขาก็เหมือนออกมาเล่าระบายความในใจเป็นเรื่องราวที่สุดเจ็บปวดแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นคนทำร้ายเขาหรือว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เขาก็ออกมาเล่าให้ฟังเท่านี้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม